รู้เลยว่าแต่ละชิ้นงานที่ออกมาผ้าแต่ละผืนที่ได้มาอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความประณีตแล้วก็อยากให้ทุกคนอนุรักษ์ผ้าบาติกเอาไว้นะคะเพราะว่าถือเป็นงานหัตถกรรมของจังหวัดสตูลที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ค่ะ สวัสดีค่ะจิตกัญญาลาหยนนะคะหรือว่าชื่อเราะนะคะก็คือฉายาใน Content Creator ก็จะเป็นเราะ ปั้มเชลล์สตูลค่ะจังหวัดสตูลนี่ก็คือถือว่าเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กนะคะแต่ว่ามันรายล้อมไปด้วยธรรมชาติเยอะแยะมากเลยแล้วก็หลากหลายมากเลยนะคะทั้งแบบว่าทะเลแล้วก็ภูเขาแล้วก็ป่าไม้แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีทั้งหลากหลายศาสนาเข้ามาอยู่ร่วมกันทั้งศาสนาพุทธศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาคริสต์ค่ะแต่ว่าคือผู้คนที่เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขแล้วก็มีความเป็นพหุวัฒนธรรมด้วยค่ะ street art ใช่ไหมคะ street art เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทยอยมีมาไม่นานนักสักเท่าไหร่นะคะในจังหวัดสตูลแล้วก็มีแต่ละโซนแต่ละจุดของ street art นะคะก็คือจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของสตูลอยู่ในนั้นด้วยค่ะทั้งแบบว่าอาจจะมีพื้นหลังที่เป็นของชาวจีนอะไรเงี้ยอันนี้คือเป็นพหุวัฒนธรรมของคนจีนค่ะ ถือว่าเป็นสีสันมากๆเลยนะคะในจังหวัดสตูลเพราะว่ามันเหมือนทำให้พื้นกำแพงที่มันมีความเป็นธรรมดาค่ะสามารถที่จะชุบมันให้มันมีชีวิตขึ้นมาได้อะค่ะแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวในต่างจังหวัดได้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดสตูลมากขึ้นด้วยค่ะ คือผ้าบาติกอะค่ะเป็นสิ่งที่ควบคู่อยู่กับจังหวัดสตูลของเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสไปลองทำผ้าบาติกเองกับมือเพราะว่ารู้เลยว่าแต่ละชิ้นงานที่ออกมาผ้าแต่ละผืนที่ได้มาอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความประณีตแล้วก็มีฝีมือในการที่ว่ารังสรรค์มันขึ้นมาค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนอนุรักษ์ผ้าบาติกเอาไว้นะคะเพราะว่าถือเป็นงานหัตถกรรมของจังหวัดสตูลที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ค่ะ การทำคอนเทนต์ในแต่ละอย่างอะค่ะก็คือเราก็จะมีทั้งการเก็บเป็นรูปภาพแล้วก็เป็นวิดีโอเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะมันง่ายต่อการถ่ายรูปมากๆแล้วก็ภาพมันมีความคมชัดมากอย่างที่บอกนะคะก็คือทุกคนสามารถที่จะรู้กันอยู่แล้วว่ากล้อง Leica มันมีคุณภาพในการถ่ายรูปชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นความประทับใจด้วยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาถ่ายออกมาเรามั่นใจอยู่แล้วว่าไอตัว product ตรงนี้มันสามารถทำให้รูปของเราอะเป็นไปตามความคาดหวังที่เราตั้งเอาไว้ รายการฉันคือ Advice ค่ะ